สรุปผลการแข่งขันศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ครับ วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จัดแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับแฟนมวยครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มกันที่ คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างจอร์แดนเอสตูปินานครับแฝดพี่จากโคลัมเบียจอมดีดครับ เจอกับอาลีซาโดเอฟจากรัสเซียครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ มาดูว่าแฝดรุ่นพี่วางแข้งขวาครับ แฝดน้องนี่เป็น โยฮันเอสตูปินานครับวันนี้นี่แฝดพี่อย่างจอร์แดนครับ มาประเดิมไฟท์ที่สองครับในรายการ ONE Championship ครับของทางด้านของจอร์แดนครับ ถือว่าสู้กันได้สนุกคู่คี่เลยครับ ต่างคนต่างหาจังหวะออกอาวุธหนักๆครับแม่ขยับขยับเข้าไปจอแดนแม่โดนหมัดซ้ายเคลี้ยงมาก็ไม่โดนครับ คือคู่นี้นี่วัดกันที่เรื่องของความขยันครับในการออกอาวุธครับ พอทั้งคู่นี่ ช่วงชิงครับในการออกอาวุธนะฮะ ก็มี จังหวะที่โดนหมัดซ้ายครับทื่นของงอนต่อโอ้โห จังหวะนี้กรรมการต้องเบรกเกมครับ ไอ้ทางด้านของจอร์แดนเอสตูปินานเนี่ยได้พักครับเพราะเป็นการ ต่อยด้านหลังครับผิดกติกาแบบนี้ฮะพอกรรมการเบรกเกมให้พักแล้วก็เรียกกลับมา ซัดกันต่อครับยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดิมเหมือนเดิมครับจอร์แดนหมัดซ้ายพี่ที่แม่ก็ตัวจังหวะที่โดนหมัดนี่ก็มีจังหวะวูบเหมือนกันครับทางด้านของอาลีครับโอ้โดนแข้งขวาเนี่ย เต็มเต็มตีนครับโอ้จังหวะนี้อยู่ได้เฉยเลยครับวางแข้งขวาอีกทีครับ แม่ก็ทนดีเหลือเกินครับนักชกจากรัสเซียรายนี้ครับ นี่ฮะ ค่อยๆหาจังหวะหมัดขวาครับ ยัดเข่าซ้ายครับ แม่ใกล้เคียงกันจริงครับสำหรับมวยคู่นี้ฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าคะแนนเนี่ย เอกฉันท์ครับและก็ ไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นครับมีจังหวะที่ ยัดเข่าขวาและยัดเข่าซ้ายคืน อาลีแม่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับ นี่จังหวะถีบสกัดครับ จอแดนขยับขยับเข้ามาโอ้จังหวะจระเข้ฟาดหางของอาลีครับ แต่ดีว่าไม่โดนครับสุดท้ายครบยกไปแล้วครับ ที่บอกไปเนี่ยไม่มีนับไม่มีน็อกเกิดขึ้นครับตัดสินที่คะแนนครับก็เป็นทางด้านของ แฝดพี่จากโคลัมเบียครับ จอร์แดนเอสตูปินานครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับ จอห์นคริมาโคจาก ฟิลิปปินส์สหรัฐอเมริกาเป็นลูกครึ่งครับเจอกับอาคริฟกูรุซาดาจากอาเซอร์ไบจานครับมาดูจังหวะฮะ ในการออกอาวุธครับรุ่นฟลายเวทครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์กติกามวยไทยครับ ประเดิมไฟแรกของอาคริฟในการต่อยในรายการ ONE Fight Night ครับที่หลังจากที่ได้สัญญาครับ ONE ใหญ่มาต่อยหมัดขวาแล้วร่วงเลยครับโอ้โห แม่ถ้าตามภาษาอีสานบ้านข่อยกระทืนก็กกแต่พี่น้องมองฟังล่ำเนี่ยรถขาอ่อนเลยครับแยังลุกขึ้นมาได้ครับทางด้านของชอนครับ โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วฮะ โดนทุบเข้าไปนี่เดี๋ยวมอยลงเลยครับ จากนั้นกรรมการสับมือชกต่อครับ พยายามที่จะเร่งเข้ามาปิดเกมครับอาการก็ไม่ดีเหมือนกันเท่านั้นชอนแล้วตัวมาซ้ายที่งองเข้าไป โอ้งางงางมาจระเข้ฟาดทางพร้อมผู้ดีสับเข้าไปน้องเอ้ยโอ้นี่มาคึกเหลือเกินครับเด็กกำลังห้าวครับ วัยยี่สิบต้นๆครับทางด้านของอาคริฟครับ เรียกว่า มีความกระหายในชัยชนะครับแต่รุ่นพี่อย่างชอนนี่แกก็ ทนดีเหลือเกินครับ นี่ฮะ สุดท้ายแล้วครับก็พยายามจะปิดเกมไม่ได้ครับต้องมามีจังหวะผ่านเกมมาแล้วหมัดขวาโดนอีกทีครับ โอ้โห โดนนี่หน้าหงายเงือบเงือบครับทางด้านชอน ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ ยึกยึกจากจากสุดท้ายระฆังดังขึ้นครับครบสามยกครับ ได้หนึ่งนับในยกแรกครับก็ชนะคะแนนไปแบบสบายๆครับทางด้านของอาคริฟ คูรุซาดาจากอาเซอร์ไบจานครับ อ่ะมาลุยกันต่อครับ ผลคู่ที่สามของรายการครับในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ดครับ เสมาเพชรแฟร์เทคครับนักชกเหนือเชียงใหม่ครับเจอกับอับดุลลาดายาเกียฟจากรัสเซียครับกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับหลับไม่หลับไปดูฮะคุณผู้ชมครับ เสมาเพชรจดจดจ้องจ้องซ้ายฟ้าผ่าครับวันนี้จะทำงานหรือไม่จับตาดูให้ดีครับ อับดุลลานี่ก็ สัญญาใหญ่เอาสัญญาเข้าสู่วันใหญ่นี้ต่อยวันใหญ่ครั้งแรกครับ หลังจากที่ ไต่ขั้นบันไดมาจากรายการวันลุมพินีครับ สร้างฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆจนได้สัญญาครับและเข้ามาต่อยในรายการใหญ่ในส่วนของ ONE Championship ในรายการเป็นรายการ ONE Fight Night ครับครั้งแรกของเจ้าตัวครับ ลิ้นค่อยพันแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เขามาท่านได้กินอยู่แต่เช้านี้เดี๋ยวนี้ย่อเข้าไปโอ้ย่อลงไปเหมือนกันครับเสมาเพชรแต่กรรมการยังไม่นับครับ ยกแรกก็จวนเจียนรอแรกจะไม่รอดครับถือกระบันก็ถือ โอ้จังหวะที่โดนไปนี่โอ้โดนล่วงลงไปยังไม่นับอีกหนึ่งจังหวะครับโอ้จังหวะที่มันซาโดนเลยครับโอ้โห จากร่อแร่จะโดนสุดท้ายกล่อมทางด้านของอับดุลลานี่ครับคนกี่ทั้งไปก่อนพี่น้องยกสองครับ ได้นับก่อนครับโอ้เกือบครับ เกือบหลับจะกลับมาได้ไม่ได้ครับจับตาดูให้ดีครับจังหวะที่เสมาเพชรได้นับครับไม่ผลีผลามครับรัดกุมพยายามจะต่อย มีจังหวะที่เขาสวนมาโดนเหมือนกันครับ ดูฮะเสมาเพชรจดจดจ้องจ้องไม่เร่งไม่รีบครับ ค่อยๆหาจังหวะต่อยครับ หาไปหามาหาช่องหาจังหวะเพื่อที่จะกล่อมเขาไปไปมามาเสมาเพชรโดนหมัดเขาเป็นเผาลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ครับได้นับก่อนครับลุกขึ้นมาขาอ่อนพร้อมมาเนี่ยเอา รอดไม่รอดครับ โดนคืนครับเสมาเพชรครับ แต่หลังๆแกจะชอบแบบได้พอได้นับแล้วก็มาโดนคืนแบบนี้ฮะ จะซ้ำรอยหรือไม่ครับจับตาดูครับ คนละนับไปแล้วครับยกสองครับ จากนั้นบวกเซ่แหละแหละแหละครับขากระอ่อนพ่อขาครับ <laughs> เอาครับ อับดุลลาพยายามที่จะเร่งเข้ามาปิดเกมแล้วเสมาเพชรโดนยันที่เชือก สับต่ออีกทีโดนหมัดซ้ายโดนหมัดขวาโดน เสมาเพชรเอารอดไม่รอดย่อย่อแล้วกรรมการยุติไปโอ้โห บ่หมันเถอะเนาะ ได้นับก่อนแท้ๆครับ สุดท้ายครับมาโดนคืนครับเรียบร้อยเลยฮะ แต่จอดป้ายไปในยกที่สองครับ เป็นเครื่องหมายคำถามว่าเสมาเพชรเนี่ยคำถามจากแฟนมวยนะครับว่าเจอใครดีครับ ไฟต่อไปของเสมาเพชรเนี่ยนะฮะที่ผมมองมองน่าจะเจอกับทางด้านของเสือแบล็กน่าจะน่าจะได้อยู่นะ ร้อยสี่ห้าเหมือนกันเนี่ยนะครับฟอร์มก็หลังๆเนี่ยสะดุดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับแฟนๆมองว่าคู่ไหนดีฮะทางด้านของ เสมาเพชรแต่ตอนนี้อับดุลลาครับชนะ ที เค โอ ยกสองครับไม่ได้โบนัสครับ แตกยากนิดนึงฮะโบนัสในช่วงนี้ฮะ <laughs> คุณผู้ชมครับ ไปลุยกันต่อครับ ผลคู่ที่สี่ของรายการครับมีขึ้นมาสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ได้โบนัสนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านของเรียมโนแลนครับจากสหราชอาณาจักรครับ เจอกับ อาโบฟาสอาลีบูอันดีจากอิหร่านครับกติกามวยไทยรุ่นใหญ่ๆครับไลท์เวทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับ อาโบฟาสเนี่ยเข้าเวรแทนครับเรียมโนแลนมวยในรายการครับจับตาดูว่ามวยเข้าเวรแทนวันนี้มีอะไรมาสำแดงฤทธิ์หรือไม่ครับ ขยับขยับจดจดจ้องจ้องหาช่องจะต่อยหมัดแต่ยังไม่มีช่องจึงมีจังหวะวางแข้งขวาเต็มก้านคอครับ พวงของน่วงลงว่ามันเบ็ดติดกบกบติดเบ็ดพี่น้องเอ๋ยโอ้นี่ฮะ จังหวะที่ร่วงลงคาเชือกครับทางด้านของเลียมโนแลนครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับงามจริงๆครับจังหวะแข้งขวา ก้านคอแข้งนี้ฮะ แม่เนี้ยมวยมาแทนแต่ว่า มาเตะก้านคอน็อกครับสุดยอดจริงๆครับ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ผมค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะครับ ชนะน็อกแล้วก็เตะก้านคอน็อกน้ำหนักผ่านออกอาวุธมวยไทยสวยๆมวยไทยแท้ๆคือการเตะก้านคอแต่ว่า ไม่ได้โบนัสพี่น้องครับเหลือสีเสื้อครับ แหม อาจจะยังไม่ได้เข้ากฎเข้าเกณฑ์ของทางบอสหรือเปล่าครับเลยไม่ได้โบนัสนะแต่ผมว่า แหมก็สวยงามนะ จังหวะเตะก้านคอฮะก็ตามนั้นครับเป็นทางด้านของ อบฟาสครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่หนึ่งแต่ไม่ได้โบนัสนะครับคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายกันที่คู่เอกที่แฟนมวยชาวไทยรอคอยครับภาคสอง “ก้องธรณี ส.สมหมาย” จากเมืองบักขามหวานเพชรบูรณ์ครับพี่น้องเจอกับน้องโอฮาม่ามวยไทยจากสกลนครใกล้บ้านไข่พี่น้องเอ๋ยกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ภาคสองครับภาคแรกพี่โอให้สัมภาษณ์มาแล้วนะฮะว่าประหยัดอาวุธไปหน่อยครับฉะนั้นออกสตาร์ทมาภาคสองนี่ ติดเครื่องเร็วได้มาต่อไป เดินเตะเจาะยางเดินออกอาวุธวางแข้งขวาครับโอ้เอียงเลยครับวางขวาอีกทีครับวันนี้ก้องธรณีไม่บังเลยครับ พอโดนเตะแล้วสะดุ้งแล้วเตะแล้วก็มี เอียงไปตามแข้งครับ ออกสตาร์ทมายกแรกก็เดินเยอะจริงๆครับท่านน้องโอครับนี่ฮะก็รับแข้งเยอะเหมือนกันครับทางด้านของก้องธรณีครับ พอรูปเกมเนี่ยทำหน้าเหมือนจะโมเมนตัมไปทางน้องโอแต่มีจังหวะช่วงยกสองครับจับตาดูครับ เป็นจังหวะที่เดินเพลินๆของน้องโอนะฮะแล้วก็ มีจังหวะที่ ก้องธรณีต่อยซ้ายครับนี่ครับเอียงเลยครับน้องโอครับ ยัดเข้าซ้าย โอ้จังหวะที่ เดินเพลินไปหน่อยครับโดนสวนมาครับ ก้องธรณีเริ่มมีความมั่นใจขึ้นแล้วหมัดซ้ายหมัดซ้ายอีกทีแม่เริ่มแกว่งเหมือนกันครับน้องโอเอา สกลนครกับ เพชรบูรณ์ย่องเข้าไปน้องโอขยับไปโดนหมัดซ้ายอีกแล้วครับหมัดขวาโดนหมัดซ้ายเอียงโอ้จังหวะนี้วินาทีทองของก้องธรณีสับอีกทีโอ้อาการไม่ดีครับน้องโอโดนเอา เอียงหมัดซ้ายโอ้อาการเริ่มออกครับแกว่งไปแกว่งมาเอียงไปเอียงมาน้องโอรอดไม่รอดครับ นี่ฮะ จังหวะสับอีกทีโอ้ร่างกายไม่ดีจริงๆจังหวะเมื่อสักครู่นี้น่าจะไปแล้วครับ แต่เหลือจะเชื่อครับวัยย่างใกล้สี่สิบปีของน้องโอเนี่ยโดนอาวุธแล้วอยู่ได้ครับปอตอนนี้ก็มีจังหวะที่ เริ่มตั้งเกมได้ยกสามครับ เป็นเกมของน้องโอเนี่ยเป็นฝ่าย ขยับประชิดตัวครับ ในรูปเกมในยกแรกครับน้องโอทำได้ดีกว่ายกสองเมาครับดูว่าเสียเปรียบก้องธรณีพอมายกสามเนี่ย เหลือจะเชื่อครับมวยรุ่นพี่ครับอายุห่างกันเกือบสิบปีเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินใส่รุ่นน้องแล้วก็รับแข้งเยอะด้วยครับก้องธรณีในไฟต์นี้ครับ โอ้โห คือ ผมต้องให้ความมันระดับห้าดาวได้เลยครับคู่นี้เนี่ยโคตรมันครับดูในเวทีนี้โคตรโคตรของโคตรมันจริงๆครับ ไม่รู้ว่าแฟนๆทางบ้านที่ดูแล้วมันขนาดไหนแต่ผมนี่ ไม่ได้ดูมวยมันแบบนี้มาหลายเดือนแล้วครับ ส่วนมากมีแต่ต่อยกันตุ๊บตับป๊อกแป๊กน็อกกันพี่น้อง แต่นี่ครับไม่นับไม่น็อกแต่ต่อยกันสุดมันสุดเดือดสุดโคตรๆเลยครับ ดูครับออกอาวุธกันไม่หยุดครับ ก้องธรณีเองก็รับเยอะครับ ขณะที่น้องโอเองก็มีอาการแกว่งในช่วงยกสองครับนี่ฮะ เยี่ยมกว่าที่วางแข้งขวาครับ วางขวาอีกทีครับโอ้วันนี้เจ็บต่างคนต่างเจ็บเจ็บหนักทั้งคู่ครับ วางแข้งขวามาครับระหว่างซ้ายกับขวาครับแหมวางขวาอีกทีครับโอ้โห โผดพิลึกพี่น้องเอ้ยเอาพี่โอ นำเข้าไป “ก้องธรณี” สับอีกทีจับได้ต่างคนต่างเริ่มหมดแรงครับ โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ อดีตแชมป์โลกกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์น้องโอครับวันนี้ขยับเวทลงมาต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้าฟลายเวทสุดยอดจริงๆภาคสองกับ “ก้องธรณี” ครับ คะแนนนี่เอกฉันท์ครับคุณผู้ชมครับ เป็นไฟที่ เตรียมตัวมาดีมากๆทั้งคู่ครับ น้องโอก็นี่ครับทีมงาน พี เค ครับเพราะว่า “ก้องธรณี” ไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่ พี เค ครับ พระจันทร์ฉายเสียแค่ครับแล้วก็เทรนเนอร์สมหวังมาทองครับส่วนฝั่งของพี่โอครับเนี่ยฮะ มีทีมงานมาเหมือนกันครับ มาเต็มทีมเหมือนกันครับเพชรธนงซุปเปอร์บอลเทรนเนอร์เกรครับ เท่ากับว่าคู่นี้เมื่อคืนนี้ พี เค พ่ายให้กับค่ายซุปเปอร์วันอีกสองคนครับแล้วไฟนี้ก็ พี เค พ่ายให้กับซุปเปอร์วันอีกหนึ่งคนครับก็คือเป็นพ่ายค่ายให้กับซุปเปอร์บอลครับเป็น น้องโอฮาม่ามวยไทยครับ ล้างตาได้แบบสุดดุเดือดสุดมันเลยครับแล้วก็ที่สำคัญในไฟนี้เนี่ยได้โบนัสด้วยนะครับพี่โอครับ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับตีเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทครับก็เป็นผลการแข่งขันของศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด เมื่อคืนวันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับวาจาใดไม่สุภาพนะครับก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ